คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ มาเจอ Mazda อีกคันครับ ซึ่งเป็นรถยุค เก้าสิบ ที่น่าสนใจครับ มาดูข้อมูลรถคันนี้กันครับ ขายรถ Mazda Thunder ปี สามสิบเจ็ด บี สองพันห้าร้อย ดีเซล เครื่องมังกรดำครับ เครื่องแน่น ไม่ไอ ไม่พ่น ช่วงล่างดี ขับดี พวงมาลัย power แอร์เย็นฉ่ำ ระบบไฟครบ ภาษีหมด หกเก้า ครับ เอกสารครบโอน รถพร้อมใช้งาน วิ่งทางไกลสบาย รถอยู่ที่อำเภอเมือง จังหวัดพะเยาครับ ราคาและเบอร์ติดต่อจะอยู่ท้ายคลิปครับ มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมกับทางช่องครับ รถคันนี้เป็น Mazda อีกคันครับ ที่น่าสนใจครับ ดูจากสีภายนอกแล้ว ก็ยังสวยอยู่ครับ แต่ก็มีริ้วรอยบ้างนะครับ แต่รอยบุบ รอยยุบใหญ่ๆ ไม่มีครับ อาจจะมีสีลอกบ้างในช่วงของท้ายรถครับ แล้วก็หลังคารถมีด่างบ้างนะครับ คันนี้ แม็กไลเนอร์มีมาให้ครับ ไม่ต้องซื้อใส่ครับ อันนี้ก็หลายพันอยู่ครับ ถ้าเราซื้อใช้งาน ส่วนกระบะท้ายแม็กไลเนอร์เราก็ไปดึงดูด้านล่างนะครับ ว่าลอนกระบะมีผุหรือเปล่า เพราะว่าถ้ากระบะผุก็ทำให้การขนของไม่ดีครับ ก็ไปเช็คที่ตัวรถครับสำหรับจุดนี้ อันนี้ก็เป็นรูปหลังคาครับ ที่ผมว่ามันมีรอยด่าง รอยสีแลกเกอร์ลอก และสีบางส่วนที่ลอกออกไปนะครับ อันนี้ก็ต้องไปเก็บงานนะครับ ปกติครับสำหรับหลังคาอายุรถใช้นานๆนะครับ ตัวหลังคาและกระโปรงรถก็จะโดนแดดโดนฝน ตัวนี้ก็จะไปเร็วนะครับ ส่วนยางเจ้าของก็แจ้งไว้ว่ายางดีนะครับ ดูจากลายดอกแล้วก็ยังลึกอยู่นะครับ ก็ใช้งานได้อีกหลายปีเลยครับ แต่ก็ต้องไปดูพศรถนะครับ ปีผลิต เพราะว่ายางผลิตนานๆเนี่ยยางมันจะแข็ง ส่วนแผงประตูพวงมาลัยและเบาะตามสภาพนะครับ ส่วนเบาะเนี่ยมีขาดบ้างครับ เจ้าของก็น่าจะเอา อ่ามาหุ้มนะครับไว้ แล้วก็มีย่นรอยย่นครับ เรือนไม้ตัวนี้เป็นเรือนไม้ที่ยังดีอยู่นะครับ เดี๋ยวมาซูมตัวเลขครับ คันนี้วิ่งไปที่ สี่แสนเก้าหมื่น กิโลนะครับ ก็ถือว่าใช้งานเยอะนะครับ แต่สภาพรถหลายปีแล้ว ถ้าเทียบกับการใช้งานก็ตกปีละ หมื่นกว่าโลครับ ก็ถือว่าถ้าเทียบปีแล้วก็วิ่งมาเยอะครับ เบาะหลังมียุบมีย้วยครับ มีรอยขาด อันนี้ก็ต้องไปเก็บนะครับ แต่ถ้าไม่เก็บใช้งานก็พอได้ครับสำหรับสภาพนี้ เจ้าของก็ถ่ายรูปมาค่อนข้างเยอะนะครับ ดีครับสำหรับรูปเยอะเราจะได้รู้รายละเอียดของตัวรถได้ดีขึ้นครับสำหรับเบื้องต้น แต่ทางที่ดีนะครับ เราก็ต้องไปเทสนะครับ ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูระบบต่างๆให้ครบนะครับ ระบบไฟก็สำคัญนะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องขนาด สองพันห้าร้อย ซีซี ก็ถือว่าค่อนข้างดีครับ เป็นเครื่องตัวเดียวกับมังกรทองครับ ก็ใช้อะไหล่ร่วมกับ อีซู ไปเลยครับ หายห่วงแน่นอนสำหรับเครื่องตัวนี้ความทนทาน ความประหยัดมีแน่นอนครับ จากรูปแล้วเครื่องยนต์ไม่สามารถที่จะดูได้ครับว่าเครื่องดีไม่ดีต้องไปสตาร์ทรถนะครับ ไปฟังเสียงว่าเครื่องมีปัญหาหรือเปล่าครับ ไปดูรถตัวจริง ไป test ไปทดลองขับนะครับ ไปดูรอบคัน ไปดูเอกสารด้วยครับสำคัญ แล้วก็ดูเลขเครื่องเลขคัสซีให้ตรงกับตัวเล่มรถด้วยครับ และที่สำคัญห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณีนะครับ ให้ไปต่อรองจ่ายเงินกันที่รถจะดีกว่าครับ ด้วยความห่วงใยจากทางช่องครับ เบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ สี่หมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับ ราคานี้ค่อนข้างถูกนะครับ ถ้ารถสภาพดี ถือว่าถูกกว่ามอไซค์ครับ เดี๋ยวนี้รถมอไซค์อย่างเวฟ ราคาสูงสุดก็อยู่ที่ หกหมื่น กว่าบาทแล้วครับ รวมดอกด้วยนี่แสนกว่าเลยครับ คันนี้ถ้าใช้งานเนี่ยกันแดดกันฝนได้ ไว้ทำมาหากินได้เลยครับ ส่วนรถรุ่นนี้กับพศรถปีนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ อยู่ที่ สี่หมื่น บาทถึง เจ็ดหมื่น บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ สี่ ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจกับช่องและนำรถดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันด้วยครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ